นี่ครับมีสาปแช่งให้ตายวันตายคืนนะครับเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการลักขโมยของพระหรือลักขโมยขุดทรัพย์สมบัติวัดหน้าพระเมรุเนี่ยขอให้ตก นรกอเวจีครับเนี่ยอเวจีนรก แสนกับแสนกันเลยนะ นานนับอนันต์เลยครับ อย่าให้ทัน พระ โปรดได้ก็คือว่า อย่าให้ได้เกิดทันพระศรีอานนะครับก็คือตกในนรกนั่นเองนะฮะ สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลายท่านอาจจะมาวัดหน้าพระเมรุเพื่อที่จะมากราบพระประธานนะซึ่งเป็นพระประธานทรงเครื่องทรงพระมหาจักรพรรดิ เพราะว่ามีความสวยงามยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่หลายท่านเช่นกันครับที่จะไม่ได้เห็นโบราณวัตถุ ที่อยู่ด้านในอุโบสถด้วย นะเป็นจารึกโบราณนะครับ ผมมาที่วัดแห่งนี้เพราะว่าผมได้มีโอกาสไปที่พิพิธภัณฑ์จันทร์เกษมนะ ไปพบจารึกโบราณก็คือจารึกสาปแช่งนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนะที่จริงแล้วมันมีมานานแล้วแหละพอได้อ่านแล้วนะครับก็โอ้โหมีความโหดเหี้ยมมากนะครับแช่งให้ตายวันตายคืนเลยนะครับก็ไม่คิดว่าจะเป็นจารึกสาปแช่ง อยู่ในสังคมชาวพุทธอ่ะนะก็เลยรู้สึกแปลกใจนะ ทีนี้มาวัดหน้าพระเมรุเนี่ยก็มี จารึกนี้เหมือนกันนะจารึกสาปแช่งเนี่ยซึ่งอยู่ในอุโบสถวัดหน้าพระเมรุนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์พระประธาน จารึกที่วังจันทร์เกษมจะเป็นจารึกในสมัยอยุธยาตอนปลายครับส่วนจารึกที่วัดหน้าพระเมรุนี้จะเป็นจารึกอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับรัชกาลที่สามเพราะว่าช่วงนั้นครับพระยาชัยวิชิตเนี่ย ตำแหน่ง เป็นข้าราชการนะครับรักษากรุงเก่าตอนสมัยรัชกาลที่สามได้มาบูรณะวัดหน้าพระเมรุด้วยแล้วก็ได้เขียนแผ่นจารึกไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการขุดหาสมบัติ ลักสมบัติวัดหน้าพระเมรุเนี่ยขอให้สาปแช่งให้ตายวันตายคืนนะครับ แบบไม่ให้แบบล่วงเลยไปเป็นเดือนเป็นเป็นปีนะครับตกนรกอเวจีแสนกับแสนกันไม่ทันพระศรีอานนะนี่เป็นเรื่องราวที่เขียนไว้ในจารึกนะ ก็ ดูโหดเหี้ยมเหมือนกันนะฮะสำหรับจารึกสาปแช่งนะครับ ก็จากข้อมูลเนี่ยมีมายาวนานเป็นพันปีแล้วนะข้อมูลเดิมๆเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ พุทธศตวรรษที่สิบสามก็มีแล้วนะครับ ยุคนั้นก็ขอมรุ่งเรืองก็มีการสาปแช่งไว้เหมือนกันนะ รวมถึงในยุคกรีกโบราณเนี่ยตามข้อมูลก็มีการสาปแช่งเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เป็นการสาปแช่งสำหรับผู้ที่มาลักขโมยเป็นหลักเลยนะครับแสดงว่าการลักขโมยสมบัติอะไรต่างๆเนี่ยมีมายาวนานเป็นกิเลสตัณหามาตั้งแต่โบราณอยู่แล้วนะครับก็สืบทอดกันมานะในการเขียนจารึกนะ ก็หลายท่านเนี่ย หลายท่านอาจจะบอกว่าการสาปแช่งมันไม่มีจริงหรอกเพราะว่าป่านนี้คนที่ขโมยของคงไม่ตายดีกันหมดแล้วสิอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าอันนี้คือพามาชมนะพามาให้มาเห็นในเรื่องราวของจารึกว่ามีการสาปแช่งไว้จริงๆนะฮะส่วนจะเกิดผลหรือไม่เกิดผลนั้นก็ขึ้นกับบุญกับกรรมแล้วกันนะฮะผมก็ไม่ขอนำเสนอในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วกันแต่พามาชมเกี่ยวกับจารึกโบราณเป็นโบราณวัตถุนะฮะเดี๋ยวพาไปชมนะครับบน อุโบสถนะวัดหน้าพระเมรุครับ แผ่นจารึกนะครับจะมีอยู่สองแผ่นด้วยกันนะครับจะอยู่ ฝั่งด้านซ้ายขององค์พระพุทธรูปประธานนะตรงนี้ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การบูรณะวัดหน้าพระเมรุนะครับโดยพระยาชัยวิชิตนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ครับ ที่กล่าวถึงนะจะเป็น จารึกสาปแช่งครับ ซึ่งแผ่นจารึกนี้ครับ จารึกใน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับตรงกับสมัยรัชกาลที่สาม ตอนนั้นพระยาชัยวิชิตนะครับก็รับราชการนะตั้งแต่รัชกาลที่สองมาจนถึงรัชกาลที่สาม เป็นผู้รักษากรุงเก่านะครับ นี่ฮะเป็นคำจารึกอาจจะดูไม่ชัดนะครับแต่มีการคัดลอกไว้แล้วเดี๋ยวจะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งอ้างอิงนะเพื่อให้เห็นภาพชัดกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มาถ่ายให้ดูก่อนสำหรับท่านที่ต้องการจะมาชมและถ่ายรูปไว้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะบางจารึกที่มันเห็นชัดเจนอยู่นะครับ อย่างตรงนี้นะครับผมเห็นลางๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการลักขโมยของพระหรือลักขโมยขุดทรัพย์สมบัติวัดหน้าพระเมรุเนี่ยขอให้ตก นรกอเวจีครับเนี่ยอเวจีนรก แสนกับแสนกันเลยนะ นานนับอนันต์เลยครับ อย่าให้ทัน พระ โปรดได้ก็คือว่าอย่าให้ได้เกิดทันพระศรีอานนะครับก็คือตกในนรกนั่นเองนะฮะ คือสาปแช่งไว้อย่างโหดเหี้ยมมากฮะ นี่ครับมีสาปแช่งให้ตายวันตายคืนนะครับเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับ อย่าให้ทันถึงเดือน นี่ แล้วก็ได้กล่าวอนุโมทนากับผู้ที่เลื่อมใสด้วยนะว่าขอให้ได้บุญกุศลนะตรงนี้ด้านล่างจะเป็นด้านล่างนะครับ เนี่ยเลื่อมใสศรัทธานะครับ โมทนาในกุศลเนี่ยก็ขอให้ ได้ผลบุญกุศล เกิดบนสวรรค์เกิดบนสวรรค์เนี่ยเห็นไหมฮะ ทันพระศรีอาน เดี๋ยวผมจะพาดูนะแหล่งอ้างอิงเพื่อจะให้เห็นภาพชัดกว่านี้นะ แล้วท่านก็สามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยครับ โอเคครับผมก็พาไปชมจารึกแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดู แหล่งข้อมูลอ้างอิงนะสำหรับท่านที่สนใจที่จะศึกษาด้านจารึกนะก็ มีเอกสารอ้างอิงให้ดูด้วยแล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะจะได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ไปศึกษาเรื่องราวอื่นๆนี้อีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้วยครับ ครับต่อไปเรามาดูนะครับ เกี่ยวกับ การอ้างอิงนะ ทั้งเอกสารแล้วก็จากเว็บไซต์นะครับผมก็เข้า Google ก่อนนะครับเข้า Google ปุ๊บก็พิมพ์คำว่าจารึกสาปแช่งนะ จะขึ้นฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทย ก็จะมีอยู่สองอันนะครับผมก็เลือกตรงนี้นะครับเรื่องพิธีกรรม ตามความเชื่อสาปแช่งนะอันนี้เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใต้คลิปนี้นะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พิธีกรรมความเชื่อแล้วก็สาปแช่งนะเป็นจารึกที่อยู่ในฐานข้อมูลของเว็บไซต์นี้ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็คือศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับ นะจารึกในประเทศไทย เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากเลยนะครับเก็บรวบรวมจารึกต่างๆไว้มากมายเลยนะครับ อย่างเราเข้าหน้าหลักเนี่ยก็จะมีให้ค้นหาเกี่ยวกับจารึกอะ ที่ค้นพบนะทางโบราณคดีนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ จารึกคำสาปแช่งนะ เนี่ยก็จะมีอยู่สองหน้าด้วยกันนะ เห็นไหมครับเนี่ยเยอะมากเลย ก็แสดงว่าการสาปแช่งเนี่ยมีมาแต่โบราณแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะ นี่ก็จะเป็นภาพนะเป็นภาพของจารึกที่เขาถ่ายรูปมาครับ รวมถึง ประวัติการค้นพบอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเขียนไว้หมดเลยนะนี่เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่แบบสุดยอดมาก นะบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ ให้ท่านแบบจำเว็บไซต์นี้ไว้เลยถ้าเกิดว่าท่านเจอจารึกอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากมาค้นหาข้อมูลเนี่ยมาที่นี่เลยนะจะบอกเลยนะครับว่าจารึกเป็นภาษาอะไร พุทธศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับภาษาอะไร นะลักษณะเป็นยังไงบอกถึงขนาด บอกทะเบียนด้วยนะครับบอกปีที่เจอนะคือขุดพบปีไหนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสองพันสี่ร้อยแปดสิบพบเจอผู้พบก็คือยอสเซเดอย่างเงี้ยนะบอกหมดเลยครับ เป็นประวัติการพบนะครับ เนื้อหาโดยสังเขปเนี่ยก็จะมีการแปลมาไว้นะมีการแปลมาไว้ ตามนี้เลยนะครับ สามารถอ่านได้ครับ พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ เป็นพันปีแล้วอ่ะนะแสดงว่าการสาปแช่งมีมายาวนานแล้ว อย่างวันนี้นะครับผมก็พาไปที่วัดหน้าพระเมรุนะครับก็มีเหมือนกัน นี่ครับวัดหน้าพระเมรุข้อที่เก้านะ กดเข้าไปครับ นี่ครับก็จะเป็นแผ่นที่ผมพาไปชมนั่นแหละนะเหมือนกันเดะเลยนะ จะมีสองแผ่นด้วยกัน แผ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูรณะวัดนะแต่เรามาดูเรื่องจารึกแผ่นที่สอง ซึ่งเป็นการสาปแช่ง อันนี้คือเนื้อหานะครับ คำเตือนไม่ให้ขุดทำลายเพื่อหาของมีค่าในวัดหน้าพระเมรุ มีการสาปแช่งต่างๆขอให้ตายตกในนรกอเวจีไม่ทันยุคพระศรีอานเป็นต้น และจากจารึกอีกจารึกหนึ่งครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ วังจันทร์เกษมอยุธยาผมไปชมมานะครับก็เป็นรายละเอียดตามนี้ครับผมถ่ายรูปมานะเพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยห้าม ถ่ายภาพเคลื่อนไหวครับ ก็บอกว่าเป็นแผ่นจารึก อักษรไทยสมัยอยุธยาปี สองพันสามร้อยเอ็ด นะ สองพันสามร้อยหนึ่ง นะครับกล่าวถึงการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองสมบัติวัดแล้วก็สาปแช่งผู้ที่ลักเอาสมบัติวัดไป ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่มีข้อมูลว่ามาจากวัดไหนเพราะว่าในสมัยพระยาโบราณราชธานินเนี่ย ท่านก็ได้เก็บรวบรวมโบราณวัตถุต่างๆในอยุธยาในกรุงเก่าเนี่ยมารวบรวมไว้ที่วังจันทร์เกษมก็เลยไม่มีฐานข้อมูลว่าเอ๊ะมาจากวัดไหนก็เลยเขียนว่าพบที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษมนั่นเองนะก็คือเป็นไม่รู้วัดวัดไหนนะไม่รู้ว่าวัดไหนสรุปนะ แล้วก็ ภาพนี้ครับเป็นภาพจารึก ก็จะมีการอัญเชิญเทวดานะครับมีอัญเชิญยักษ์น่าจะมียักษ์สิบตนนะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการทุจริตการค้นหาสมบัติลักสมบัติไปเนี่ยเกิดอาเพศหรือว่าเกิดสิ่งไม่ดีกับกับผู้ที่คิดฉ้อฉลไปนะครับถูกสังหารผลาญชีวิตไปนี่ตรงนี้นะ ถูกสังหารผลาญชีวิตไป อย่าให้บุคคลนั้นพบกับพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็คือว่า ต้องตกนรกอ่ะ นะตกนรกหมกไหม อยู่ในมหาเวจี ก็คือนรกครับมหาเวจีแสนกัปแสนกัลป์ มีในสังคมอื่นๆบ้างไหมวัฒนธรรมอื่นมีไหมนะครับ วัฒนธรรมอื่นมีไหมก็มีนะครับก็ search หาเหมือนกัน นี่ฮะก็จะมาเจอเว็บไซต์นี้ บอกว่าแผ่นจารึกสาปแช่ง แห่งโรมันโบราณ นี่ครับ โอ้โหมีแผ่นจารึกนี้อยู่แล้วนะ อยู่ในอาณาจักรโรมันเขากล่าวกันว่ามีอายุ สองพัน กว่าปีอ่ะ เนี่ยเป็นแผ่นพวกนี้แผ่นจารึกสาปแช่งที่ถูกพบในลอนดอนก็มี เป็นการสาปแช่งผู้ที่มาขโมยของอ่ะ จารึกให้เทพเอาผิดนะครับ เทพชื่อว่าซูริส มิเนอร์วา นี่ผมไม่รู้จักนะแต่คือนี่เป็นตามข้อมูลของเว็บไซต์ แคทดัม นะครับ นี่เป็นแผ่นจารึกนะ เห็นไหมครับว่าการสาปแช่งเนี่ยก็มีมาใน หลากหลายวัฒนธรรมหลายสังคมเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นความผิดเกี่ยวกับการลักขโมยของอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวไปดูเอกสารนะครับในการประกอบ การอ้างอิงของผมด้วยนะครับผมใช้เอกสารตัวไหนครับ และนี่ครับเป็นหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ผมใช้ในการอ้างอิงในการศึกษาข้อมูลจากจารึกนะ เล่มนี้สุดยอดมากครับเล่มหนามากนะ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สารติภักดีคำแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นวรัตน์ภักดีคำ เนื้อหาอัดแน่นมากครับราคาเล่มละหกร้อยบาทครับ หลายหน้านะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเพียงแต่ว่าเป็นหนังสือดีผมเลยมาแนะนำนะ โอ้หกร้อยกว่าหน้าเลย คือการที่จะรวบรวม ข้อมูลได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาใช้เวลานานมากนะครับ ถือว่าจ่ายเงินเพียงแค่หลักร้อยเนี่ยห้าหกร้อยบาทเนี่ยแต่ได้ข้อมูลที่เยอะมากครับอันนี้ผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะ ในหลายๆจารึกนะมีคำ ปริวัติเนี่ยก็คือ ถอดมาจากจารึกเลยแล้วก็เป็นคำอ่านนะมีแปลมาให้ด้วยนะครับ นี่นะ แต่จะมาดูที่จารึกยกตัวอย่างที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจันทร์เกษมนะครับ จะมีสารบัญนะ นี่ครับก็จะอยู่ตรงนี้ จารึกวังจันทร์เกษมอยุธยาหน้าหกร้อยหนึ่งครับ หกร้อยหนึ่ง นี่ก็จะมีนี่คือจารึกที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับจารึกสาปแช่งเห็นไหมฮะ ปี พุทธศักราชสองพันสามร้อยหนึ่ง ก็จะเขียนไว้นะครับอธิบายเรื่องราวไว้นะว่าเป็นอย่างไรนี่ก็คือเป็นคำสรุป นะเป็นคำสาปแช่งสรุปนะแล้วก็คำปริวัตินี้ก็คือว่าเนื้อหาที่ถอดความออกมาจากจารึกเลยนะบางท่านอาจจะเห็นจารึกแล้วแบบ มันไม่ชัดเจนก็มาอ่านอันนี้เทียบได้แล้วก็ไปเทียบกับจารึกจริงนะฮะ นี่เป็นคำอ่านนะครับที่แปลมาเห็นไหมครับ สุดยอดมากเลยนะเล่มนี้นะลองหาซื้อดูนะครับ ชื่อว่าประวัติศาสตร์อยุธยา จากจารึก ทีนี้เผื่อท่านจะถามนะครับว่าซื้อที่ไหนนะผมลองเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะครับ นี่ฮะ เว็บไซต์นี้มีครับ ร้านริมขอบฟ้านี่ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากร้านริมขอบฟ้านะเพียงแต่ว่า อยากค้นหาให้ดูท่านอยากจะได้หนังสือดีๆเนี่ยซื้อที่ไหนสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับร้านริมขอบฟ้า หกร้อยบาทครับกดสั่งซื้อตรงนี้ นะค้น Google ก็ได้ครับหนังสือประวัติศาสตร์อยุธยาจากจารึกพิมพ์แค่นี้แหละเราก็จะค้นหาพบได้เองนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการพาไปชม จารึกสาปแช่งนะครับแล้วก็รวมถึงแหล่งข้อมูลอ้างอิงต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ